สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็มาอบรมเกี่ยวกับการมัดลายผ้าไหมของตำบลกระหานะคะ วันนี้ก็จะย้อมสีธรรมชาติด้วย และก็พี่สมใจซึ่งเป็นวิทยากร ผู้มีชื่อเสียงและมีการย้อมสีธรรมชาตินั้นได้สวยงามมากๆ โดยการใช้ไม้มงคล 9 ชนิดในการย้อมสีธรรมชาตินะคะ ทุกชิ้นงานออกมาสวยงามมากๆค่ะ วันนี้ก็เอามาให้ FC ของเรานั้นได้ วันนี้ก็เอามาโชว์แล้วก็เอามาขายด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักทายมาได้ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่เป็นการสอนมัดลาย และก็จะมีการย้อมสีธรรมชาติ เพราะว่าพี่สมใจนั้นก็เป็นคนที่มีความสามารถอย่างมากการย้อมสีธรรมชาติ ก็จะได้สดและสวยมากได้ราคาที่แพงพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งในการย้อมสีธรรมชาตินะคะ หวังว่าทุกท่านคงเคยได้ยินนะคะ พี่สมใจจำปาทองนั้นก็จะมีความสามารถในการย้อมสีธรรมชาติ ไม้มงคล 9 ชนิดนะคะสำหรับงานแต่ละชิ้นงานออกมามีแต่ความงดงามทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้สนใจชิ้นไหนสามารถสอบถามมาได้นะคะ เพราะว่ายังอยู่กับสายที่นี่วันนี้ก็มีการถ่ายทอดเรื่องการย้อมสีธรรมชาติ และการมัดลายนะคะ สายก็ได้จัดไป 1 ชิ้นนะคะ เป็นงานใจชิ้นไหนสามารถสอบถามได้นะคะสำหรับการตัดต่อวิดีโอวันนี้เป็นการ
สวยมากเงาวับเลยอาจารย์ รอตองมือรอตองเพชร
ถ่ายแบบง่ายๆนะคะ อยากให้ FC ได้ชมความงดงามของสีธรรมชาตินะคะสวยงามมากๆ
ตกลงเอาไหม
เป็น 10-20 ปี ความคงทน และความเป็นสีธรรมชาติ สีแบบนี้ก็จะคงอยู่ตลอดไปแล้วไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
Take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me
คุณนางโคตรงามเลย
feel.
ไปแต่รูปเจ้าเลย
You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come Over, I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious.
สวยมากโอ้โห
โอ้สวยมากเลยเนาะโอ้ละออนะฮะ
เนี่ย
ถ่ายให้คนด้วยถ่ายให้คนด้วยมาเนาะนางแบบด้วยเนาะ ไหน
โอ้ยสวยมาก
ฝั่งหนึ่งจะสวยเป็นผ้าสองหน้าไง
อ๋ออันนี้ผ้าสองหน้า
สองหน้าทุกชิ้นลองจองจับดูจะเป็นสองหน้าทุกชิ้นเลย
อ๋ออ๋อมีอย่างนี้ด้วย
เขาสั่งสองผืนนะขายไปสองผืนแล้วเนี่ย
สวย ตัวเท่าไหร่คะเคมีเนี่ย
แค่นี้ก็ขายไม่ได้ต่างกับธรรมชาติเลยนะ
อืม
เพราะความละเอียดมันไม่ต่างกัน ก็ถึงว่านะขายเคมีก็ทำ
สวยมาก กิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นางงาม อุ้ยสวยมาก
นี่100,000 บาท สมราคาเขามากเลย500แล้วก็สโนน้อยมอบดอกบัวให้กับพญานาค
อืมมีสตอรี่
อันนี้ซึ่งลายพวกนี้ไม่มีลายมาดูนะคะนอกจากมาจากความฝันและความรู้ของเราเองนั่นคืออยากจะสอนทุกคนว่าไม่ต้องไปคิดไปตามใครเอาที่งานของเราแล้วเราจะมีเรื่องเล่ามีตัวตนของเราเองนี่คือของเรา ถ้าเรามัวแต่ไปตามเขาลายนู้นก็ซื้อมาแล้วลายนู้นก็เอาจากนู้นมาแล้วมันจะถูกกว่าหรือมันจะแพงกว่ากับลูกค้าจ่ายหมดพูดแบบนี้ได้ไงเพราะฉะนั้นเราต้องไม่พูดแบบนี้ มันต้องไม่เหมือนใครและอย่าให้ใครมาเหมือนเราอย่างเงี้ย ก็นี่คือตัวตนของเราเสียใจเมื่อวานพูดไม่ค่อยได้เพราะมันมาถึงใหม่ๆแล้วก็เขาบอกเราเป็นงานหรือเปล่าเรารู้งานหรือเปล่าอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยก็ยอมรับผิดว่า
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเอาเนื้อ
ลายของโบราณของจังหวัดสุรินทร์ไง ซึ่งเราจะ
โอ้โหสวยมากหน้านางสวยจริงเออเชิงสวยมากๆเลย
มาจากนิมิตและความฝัน
หล่อคลัง
ผ้าตรงนี้มัน
สวยทั้งนางแบบสวยทั้งผ้า
ถามว่าราคามันแพงไหมไม่แพง
โชว์หน้านางด้วยค่ะอาจารย์
ด้านจิตใจในการขาย
มีหน้านางไหม
ไม่มีใครมาทำราคาให้เหมือนอย่างนี้ได้ไหมก็เห็นไหมเป็นผ้าวาดแล้วก็ผ้าพิมพ์แต่จะเป็นผ้ามัดหมี่และย้อมสีธรรมชาติ100%ด้วย
หน้านางสมปักภูมิ
ใช่เป็นผ้ามัดหมี่อย่างเงี้ย
โอเคค่ะสวยมาก
บ้านมหากระหาดใช่ไหมจะมีโบสถ์โดดเด่นด้วยความโบสถ์โบสถ์อันที่จริงก็จะต้องทำอย่างนี้แต่พวกไม่ออกแบบตรงไปอย่างนี้หนูก็เลยทำมาอย่างนี้ถ้าจริงๆแล้วมันจะโบสถ์ไปตรงลักษณะอย่างนี้แล้วก็ต้นกระหาดอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ได้ต้นกระหาดอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ได้แต่ คนออกงานเนี่ยจะต้องค่าตัวแพงเพราะมันใช้เวลานานมากกว่าจะออก ใช่กว่าจะได้แต่นะ อันนี้ใช่ไหมไม่ขายแค่15,000เอง อันนี้ไม่ค่อยนานอยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็ได้ มันที่นี่ขายถูกหรือขายแพงมันอยู่ที่ว่าใช้เวลานานและ
อันนี้คือต้นโพ
อันนี้คือต้น
อันนี้ดอกบัวหรือดอกอะไรเนาะ อาจารย์เท่าไหร่คะตัวนี้
อันนี้ดอกคูณ
ดอกคูณ ดอกคูณ หน้านางสวยมาก
นี่12,000ค่ะ 12,000
ยัวเตอร์นากับยัวเตอร์ ยัวต้องมัดเลย เอ้ยนอนถ่ายเลย
เป็นมันหนูตั้งใจมาหนูคิดเส้นให้ได้นะ
ตัวนี้ก็สวยอ่ะพญานาค
การยาวเลยบอก
อ้าวยาวๆก็ได้โชว์หน่อยเดี๋ยว ใครอะโอ้โหสี สวยมาก พญานาคเล่นดอกบัว <laughs> ไม่มี story เจ้าของ story อยู่ทางนู้น พูดละออเมนเหรออันนี้ อันนั้นคืออะไรคะ สวยมากเลยลายโซ่ คูณ สีธรรมชาติ ใส่ได้สองด้านโอ้โหสวยมาก อันนี้ย้อมมาจากต้น มะยมเปลือกมะยม สีธรรมชาติ 100% จ้ะ โอ้โหออร่ามากเลยค่ะอาจารย์ เสร็จแล้วจ้า
You're all I ever wanted. All I ever wanted.